นาวต้องร้องันดังนะเปเบลวดูี่มาค้องเนี่ย๋ยาให้นาววยพรให้หน่อยมันเกิดอะรมันเกิดบี๊น้องนับน้องนิมนขอบ่อเปอเอาบอกก่อนมวันนี้วันนี้มันเกิดรอดีก็้องเอง ทิ่ฐานด้วยดิอาทีฐานก่อนอ่าอะไรอีกขออะไรอีกนึกไม่ออกละอย่าเอาหน้าใกล้เฮ้ยอันนี้มันเต่าได้นี่มันไม่อยากกินตะเคงเนี้ย